นักเรียนคงจะทราบแล้วว่าพันธุวิศวกรรม คือการนำยีนที่เราสนใจจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปสู่สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง เพื่อให้สิ่งมีชีวิตที่มียีนที่เราใส่เข้าไปนั้น ได้ลักษณะตามที่เราต้องการ นักเรียนเห็นประโยชน์มากมายหลากหลายของพันธุวิศวกรรมแล้วนะคะ คราวนี้เราจะลองไปดูขั้นตอนของพันธุวิศวกรรมกันค่ะ ว่าเขาทำกันอย่างไร พันธุวิศวกรรม หรือที่เป็นเรียกติดปากว่า genetic engineering เป็นกระบวนการตัดต่อยีนที่เราสนใจ เข้ากับยีนอีกยีนหนึ่ง ได้เป็น DNA สายผสม จากนั้นจะนำ DNA สายผสมนี้ไปเพิ่มปริมาณให้ได้มากเพียงพอ และนำถ่ายเข้าสู่เซลล์ที่เราสนใจให้มียีนที่ต้องการ และควบคุมให้มีการสร้างโปรตีน เพื่อให้เซลล์นั้นมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไป และได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตามที่เราต้องการ เป็นยังไงคะ นักเรียนว่ามันง่ายไหมคะสำหรับพันธุวิศวกรรม ว่าแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาใช้อะไรในการตัดต่อยีน เรามาเรียนกันค่ะ
จาก DNA เส้นหนึ่งที่ประกอบด้วยยีนที่เราสนใจ กับ DNA พาหะ ที่จะเป็นตัวนำพายีนที่เราสนใจเข้าไปในเซลล์แบบนี้ นักเรียนจะเห็นว่า DNA พาหะมีรูปร่างเป็นวงกลมแบบปิด ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว นักเรียนสงสัยไหมคะ ว่ายีนที่เราสนใจจะถูกต่อเข้าไปใน DNA พาหะได้อย่างไร ทั้งๆที่ DNA พาหะยังปิดอยู่แบบนี้ วิธีการง่ายๆก็คือ นักเรียนจะต้องตัด DNA พาหะออกเสียก่อน พร้อมทั้งตัดยีนที่เราสนใจออกมา ดังรูปนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า DNA พาหะเปิดออก พร้อมที่จะรับ DNA หรือยีนอื่นๆเข้ามาได้ จากนั้นก็จะนำชิ้นส่วนของยีนที่ตัดไปต่อเข้ากับ DNA พาหะดังภาพค่ะ เราก็จะได้ DNA สายผสม หรือ Recombinant DNA แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ในการตัด DNA พาหะนั้น เราไม่สามารถใช้กรรไกรตัดได้ เราใช้เอนไซม์เป็นตัวตัด เอนไซม์ที่ใช้ตัดนี้มีคุณสมบัติพิเศษ นั่นคือ มีความสามารถในการจดจำลำดับเบสที่จำเพาะ ซึ่งจะสามารถจดจำเบสได้ 4-6 เบสแล้วแต่เอนไซม์ชนิดนั้นๆ เราเรียกเอนไซม์เหล่านี้ว่า เอนไซม์ตัดจำเพาะ หรือ restriction enzyme ครูจะขอยกตัวอย่างเอนไซม์ตัดจำเพาะให้นักเรียนดู 3 ตัวอย่างนะคะ เอนไซม์ตัดจำเพาะตัวแรกที่ครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือ EcoR1 ซึ่งเป็นเอนไซม์ตัดจำเพาะที่สามารถจดจำลำดับเบส GAA TTC โดยมีทิศทางการอ่านจาก 5 ไพรม์ไป 3 ไพรม์ เอนไซม์ตัวที่ 2 BAMH1 สามารถจดจำลำดับเบส GGA TCC HindIII สามารถจดจำลำดับเบส AAG CTT ดังแสดงในภาพ
จากลำดับเบสที่เอนไซม์ทั้ง 3 ชนิดนี้จดจำได้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบคำตอบ เราลองมาดูอะไรกันอย่างหนึ่งก่อนค่ะ
จากคำต่างๆเหล่านี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ ครูเชื่อว่าจะต้องมีนักเรียนหลายๆคนที่สามารถสังเกตเห็นได้แล้ว นั่นก็คือ ไม่ว่านักเรียนจะอ่านจากหน้าไปหลัง หรือหลังไปหน้า มันก็มีตัวอักษรเรียงกันเหมือนกัน นักเรียนเห็นไหมคะ อย่างเช่นคำว่า dad เวลาสะกดก็จะเป็น D A D หน้าไปหลังก็ D A D หลังไปหน้าก็ D A D อย่างนี้เขาเรียกว่าพาลินโดรมค่ะ ตัวอย่างต่อไป มอม เหมือนกับตัวอย่างที่แล้วเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ลองเอาตัวอย่างที่ยาวขึ้นดีกว่า คำนี้นะคะ Tarzan Race Daisy Arnas Rat ก็อ่านเหมือนเดิมค่ะ ลองอ่านดูนะคะ
เราลองกลับมาดูที่ลำดับเบสที่เอนไซม์ตัดจำเพาะสามารถจดจำได้นะคะ เอาตัวอย่างแรกก่อน GAA TTC เรามาดูตามนี้นะคะ แล้วนักเรียนลองอ่านเบสตามครู ดูจากสายบนนะคะ อ่านว่า GAA TTC คราวนี้ลองมาดูสายล่างในทิศทางกลับกัน นักเรียนก็จะอ่านว่า GAA TTC เช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่านักเรียนกำลังอ่านซ้ำเช่นเดียวกับที่นักเรียนอ่าน dad กับ mom เมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่านักเรียนจะต้องอ่านกลับทิศทางคนละสายเท่านั้น และการอ่านเนี่ยจะต้องอ่านทิศทางจาก 5 พรามไป 3 พราม นักเรียนถึงจะเจอปรากฏการณ์นี้ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าพาลินโดรมเช่นเดียวกันค่ะ
ดังนั้น การจดจำลำดับเบสแบบพาลินโดรม เป็นคุณสมบัติหนึ่งของเอนไซม์ตัดจำเพาะค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ อ่านเส้นบนจาก 5 พรามไป 3 พรามพร้อมกันค่ะ G G A T C C คราวนี้อ่านเส้นล่างค่ะ จาก 5 พรามไป 3 พรามเหมือนกันนะคะ G G A T C C ครูเชื่อว่านักเรียนคงเข้าใจคำว่าพาลินโดรมดีแล้ว นักเรียนลองไปดูเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดต่างๆนะคะ ว่าเอนไซม์แต่ละชนิดสามารถจดจำลำดับเบสแบบพาลินโดรมได้อย่างที่ครูบอกไว้หรือไม่ เมื่อเอนไซม์สามารถจดจำลำดับเบสต่างๆได้แล้ว เอนไซม์ก็จะตัดโครงสร้าง DNA ส่วนที่เป็นน้ำตาลฟอสเฟต นอกจากจะจดจำลำดับเบสได้อย่างจำเพาะแล้ว เอนไซม์ยังตัดที่ตำแหน่งจำเพาะอีกด้วยค่ะ ครูจะยกตัวอย่างของลำดับเบสที่ EcoR1 จดจำและตัดได้ นั่นก็คือ GAA TTC โดยเมื่อเอนไซม์จำได้แล้วว่าถ้าเจอลำดับเบสเป็น GAA TTC เอนไซม์จะตัด DNA บริเวณระหว่างเบส G กับ A ดังรูปนี้นะคะ หรือลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เอนไซม์อีกชนิดหนึ่งคือ SMA1 ซึ่งจดจำลำดับเบส CCC GGG ซึ่งเอนไซม์จะตัด DNA บริเวณระหว่างเบส C กับ G ดังรูป นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเอนไซม์ตัดแล้วจะได้ DNA ทั้งหมด 2 ท่อน นักเรียนจะเห็นว่าจากการตัดด้วยเอนไซม์2ชนิดคือ EcoR1 และ SMA1 จะได้ชิ้นส่วนของ DNA ที่มีปลายแตกต่างกัน เบสที่ถูกตัดด้วย EcoR1 นักเรียนจะเห็นว่ามีปลายยื่นออกมา โดยเรียกปลายแบบนี้ว่าปลายเหนียว หรือ sticky end ส่วนเบสที่ถูกตัดด้วย SMA1 นักเรียนจะไม่เห็นส่วนปลายยื่นออกมา โดยเรียกปลายแบบนี้ว่าปลายทู่หรือ branch end
นักเรียนลองเปรียบเทียบระหว่าง DNA ปลายเหนียวกับปลายทู่นะคะ แล้วลองคิดดูสิคะว่าปลายเหนียวหรือปลายทู่ที่จะสามารถนำมาต่อเข้าเป็น DNA ตามเดิมได้ง่ายกว่ากัน ครูให้ลองคิดดูแป๊บหนึ่งค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ
อย่างที่ครูได้บอกไปแล้วว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะนี้จะจดจำลำดับเบสที่จำเพาะ ดังนั้น ถ้ามีลำดับเบสเปลี่ยนไปเพียงแค่1เบส ก็จะส่งผลให้เอนไซม์ไม่สามารถจดจำได้ และไม่สามารถตัดได้ ยกตัวอย่างเช่น ลำดับเบส GAATTC ซึ่งเป็นลำดับเบสที่เอนไซม์ตัดจำเพาะ EcoR1 สามารถจดจำได้ และทำการตัดที่บริเวณระหว่างเบส G กับ A แต่ถ้าเมื่อใดลำดับเบสกลายไปเป็น TAA TTC ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเกิดจากการที่แทนที่เบส G ด้วยเบส T ส่งผลให้ EcoR1 ไม่สามารถจดจำได้อีกต่อไป ลำดับเบส TAA TTC นี้จะไม่ถูกตัด หรือเอนไซม์ตัดจำเพาะอีกชนิดหนึ่งคือ HindIII ซึ่งสามารถจดจำลำดับเบส AAG CTT และตัดที่บริเวณระหว่างเบส A กับ A ถ้ามีการกลายพันธุ์เกิดขึ้น ลำดับเบสเปลี่ยนไปเป็น AAC CTT ซึ่งมีการเปลี่ยนจากเบส G ไปเป็น C จะทำให้ HindIII ไม่สามารถจดจำและตัดได้
จากตัวอย่างที่ยกมาให้นักเรียนดู นักเรียนจะเห็นคุณสมบัติของเอนไซม์ตัดจำเพาะที่สามารถจดจำลำดับเบสที่จำเพาะนะคะ เพียงแค่ต่างกันเพียงแค่1เบส ไม่ว่าลำดับเบสจะคล้ายคลึงกันแค่ไหน เอนไซม์ตัดจำเพาะก็จะไม่สามารถจดจำได้แล้ว นักเรียนคงจะทราบถึงคุณสมบัติข้อนี้ของเอนไซม์ตัดจำเพาะได้แล้วนะคะ เราลองมาพิจารณายีนที่เราสนใจจะสร้างเป็น DNA สายผสมกันนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะต่อยีน2ยีนเข้าด้วยกัน ซึ่งในที่นี้จะแทนด้วยยีนสีแดงและยีนสีเขียว โดยที่ยีนแต่ละยีนจะประกอบไปด้วย DNA 2สายที่พันกันเป็นเกลียวคู่ แต่ในที่นี้ครูจะไม่ขอแสดงถึงการพันเป็นเกลียวคู่ของ DNA นะคะ ดังที่ครูได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า การที่ DNA จะต่อกันได้นั้น จะต้องทำการตัดมันซะก่อน ก่อนที่จะต่อกันค่ะ
การตัดยีนทั้งสองจะต้องตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ ซึ่งมีคุณสมบัติดังที่ได้กล่าวไว้แล้ว และที่สำคัญ นักเรียนจะต้องตัดยีนที่ต้องการจะต่อทั้งสองด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกัน เพื่อให้ได้ยีนทั้งสองสามารถเชื่อมต่อกันได้ ซึ่งรายละเอียดนั้น ครูจะเล่าให้ฟังต่อไปนะคะ เมื่อนักเรียนตัดยีนทั้งสองด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะแล้ว นักเรียนจะเห็นปลายที่ตัด ซึ่งในที่นี้เป็นปลายเหนียว ซึ่งเป็นปลายที่ง่ายต่อการต่อมากกว่าปลายทู่ เนื่องจากปลายเหนียวมีหางยื่นออกมา ซึ่งเมื่อมีการต่อกันของสองยีน นักเรียนจะเห็นว่าหางของ DNA ปลายเหนียวทั้งสองจะประกอบไปด้วยเบสคู่สม ซึ่งสามารถเข้าคู่กันได้ ทำให้ทั้งสองยีนสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดาย การเชื่อมต่อกันของทั้งสองยีนนี้จะไม่สามารถเชื่อมได้อย่างถาวรเลย ถ้าไม่มีเอนไซม์ไลเกสเป็นตัวเชื่อมต่อ เอนไซม์ไลเกสเปรียบเสมือนกาวที่ยึดติดยีนที่ถูกตัดทั้งสองเข้าด้วยกันค่ะ โดยจะไปเชื่อมต่อพันธะโควาเลนต์ระหว่าง DNA สองท่อนดังนี้ค่ะ เราลองมาดูรายละเอียดของการจดจำและตัดได้ของเอนไซม์ตัดจำเพาะกันนะคะ สมมุติให้ DNA เส้นที่ 1 มีลำดับเบสแบบนี้ ให้นักเรียนทำตัวเหมือนเอนไซม์ตัดจำเพาะ มองหาลำดับเบสที่จะสามารถตัดได้สิคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ GAA TTC นี่เอง เป็นเบสที่ EcoR1 สามารถจดจำและตัดระหว่างเบส G กับ A แบบนี้จนได้ DNA ทั้งหมด 2 ท่อนค่ะ จากนั้นเราก็ตัด DNA เส้นที่ 2 ด้วย EcoR1 เช่นเดียวกับเส้นที่ 1 แบบนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเราจะได้ DNA 2 ท่อน และมีปลายยื่นออกมาเหมือนกับ DNA เส้นที่ 1 เมื่อนำทั้งสองท่อนของ DNA แต่ละเส้น มาต่อกันและเชื่อมด้วยเอนไซม์ไลเกส จะได้เป็น DNA สายผสมดังนี้ค่ะ นักเรียนเข้าใจหลักการของการตัดต่อยีนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเริ่มเข้าใจแล้ว เราลองไปดูกันต่อไป ถึงการตัดต่อยีนที่เราสนใจเข้าไปในพลาสมิดค่ะ จากพลาสมิดที่เป็นวงกลมปิดในที่นี้ ครูจะขอยกตัวอย่างพลาสมิดที่ถูกตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ EcoR1 เมื่อ EcoR1 จดจำและตัดระหว่าง G กับ A ได้ เป็นพลาสมิดปลายเปิดดังนี้นะคะ และตัด DNA ที่มียีนที่สนใจด้วย EcoR1 เช่นเดียวกัน นักเรียนจะเห็นว่า ปลายของทั้งพลาสมิดและ DNA จะมีลำดับนิวคลีโอไทด์ที่เป็นคู่สม หรือที่เรียกว่า complementary กัน จึงทำให้ปลายของทั้งสองสามารถเข้าคู่กันได้ จากนั้นก็จะมีเอนไซม์ไลเกสที่จะทำหน้าที่เสมือนกาว มาเชื่อมชิ้นส่วนของ DNA ทั้งสองชิ้น ซึ่งก็คือยีนที่เราสนใจกับพลาสมิดนั่นเองค่ะ ดังรูปนะคะ สุดท้ายเราก็จะได้ DNA สายผสม หรือ Recombinant DNA ตามที่เราต้องการค่ะ นักเรียนคิดว่าถ้าใช้เอนไซม์ตัดพลาสมิดกับ DNA ต่างชนิดกัน จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ ลองคิดดูก่อน แล้วครูจะเฉลยให้ฟังค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพลาสมิดสามารถตัดได้ด้วย EcoR1 ในขณะที่ DNA ที่มียีนที่เราสนใจตัดด้วย BAMH1 ดังนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ปลายของพลาสมิดจะมีลำดับเบสแบบนี้ ในขณะที่ DNA จะมีปลายแบบนี้ นักเรียนคิดว่า DNA จะต่อเข้าไปในพลาสมิดได้ไหมคะ คำตอบก็คือ ไม่ได้ค่ะ ดังนั้น นักเรียนคงจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่า เพราะอะไรเราจึงต้องเลือกใช้เอนไซม์ตัดเฉพาะชนิดเดียวกัน ในการตัดพลาสมิดและ DNA ที่มียีนที่เราสนใจ เพื่อที่จะสร้าง DNA สายผสม ทั้งหมดที่ได้พูดถึงนั้น เป็นการสร้าง DNA สายผสม ซึ่งเราจะต้องทำการเพิ่มจำนวน DNA สายผสมนี้ โดยนำ DNA สายผสมเหล่านี้เข้าสู่เซลล์เจ้าบ้าน หรือ host cell ดังนั้น ขั้นตอนต่อไปสำหรับพันธุวิศวกรรม ที่นักเรียนจะต้องทราบก็คือ การเพิ่มจำนวน DNA สายผสม ซึ่งเราเรียกกันว่าการโคลนนิ่งนี่เองค่ะ การที่จะโคลนนิ่ง DNA สายผสมนั้น จะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า transformation ซึ่งเป็นกระบวนการที่นำเอา DNA สายผสมเข้าสู่เซลล์แบคทีเรีย ซึ่งในกระบวนการนี้อาจจะสำเร็จ นั่นก็คือ DNA สายผสมสามารถเข้าสู่เซลล์ได้ หรืออาจจะไม่สำเร็จ คือไม่สามารถนำ DNA สายผสมเข้าสู่เซลล์ได้ หรือเพียงแต่พลาสมิดเปล่าเท่านั้นที่เข้าไปในเซลล์ จากนั้น เลี้ยงแบคทีเรียในอาหารเลี้ยงเชื้อ เซลล์แบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีปริมาณมากมาย โดยที่ถ้าในเซลล์แบคทีเรียนี้มี DNA สายผสมอยู่ DNA สายผสมนี้ก็จะเพิ่มจำนวนตามไปด้วย ทำให้เราได้ DNA สายผสมที่มีปริมาณมากตามที่ต้องการ นักเรียนจะเห็นว่า การนำ DNA สายผสมเข้าสู่เซลล์แบคทีเรียนั้น จะมีทั้งเข้าไปได้และเข้าไปไม่ได้ ซึ่งเราต้องการเพียงเซลล์ที่มีพลาสมิดเข้าไปได้เท่านั้น คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะสามารถคัดเลือกเซลล์ที่มี DNA สายผสมของเราได้อย่างไร ซึ่งวิธีในการคัดเลือกนั้น มีด้วยกันหลายวิธี แต่ในวันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อให้นักเรียนสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ การคัดเลือกที่ครูยกตัวอย่างในวันนี้ เราจะดูที่สีของโคโลนีของเซลล์แบคทีเรีย ซึ่งเราเรียกว่า วิธี White Blue Colony Screening ค่ะ ซึ่งจะต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกใช้ DNA พาหะค่ะ โดยที่ DNA พาหะหรือพลาสมิดนั้น จะต้องมีโครงสร้างดังรูปนี้นะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่า DNA พาหะมีส่วนประกอบของยีนที่ต้านทานต่อแอมพิซิลลิน และยีนที่สร้างเบต้ากาแลคโตซิเดส หรือเรียกว่าแลคซี ซึ่งทั้งสองยีนนี้จะถูกใช้เป็น marker สำหรับการคัดเลือกเซลล์แบคทีเรียที่เราต้องการดังต่อไปนี้ค่ะ
นักเรียนทราบใช่ไหมคะ ว่าแอมพิซิลลินเป็นยาปฏิชีวนะที่ใช้สำหรับฆ่าแบคทีเรีย ดังนั้นถ้าเซลล์แบคทีเรียที่มียีนที่ต้านต่อยาแอมพิซิลลินอยู่ แบคทีเรียก็จะสามารถอยู่รอดได้ ถึงแม้ว่าแบคทีเรียนั้นจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแอมพิซิลลินอยู่ก็ตาม เราใช้ความรู้นี้ในการคัดเลือกเซลล์แบคทีเรียที่มี DNA พาหะ ที่มียีนต้านต่อยาแอมพิซิลลิน ซึ่งมีทั้งเซลล์แบคทีเรียที่มี DNA พาหะเปล่าๆอยู่ หรือเซลล์แบคทีเรียที่มี DNA สายผสมที่สามารถเข้าสู่เซลล์แบคทีเรียนั้นได้ค่ะ
ทั้งนี้เป็นเพราะในการสร้าง DNA สายผสมนั้น ในบางครั้งไม่สามารถสร้าง DNA สายผสมได้สำเร็จ 100% ดังนั้นในขั้นตอน transformation นั้น อาจเป็นการนำเอาทั้ง DNA สายผสมที่ได้ และ DNA พาหะเปล่าๆเข้าสู่เซลล์แบคทีเรีย จึงจะต้องตรวจสอบให้ได้ว่า เซลล์แบคทีเรียใดมีแต่เฉพาะ DNA สายผสมของเราอยู่ โดยขั้นต้น เราจะต้องเกลี่ยแอมพิซิลลินให้ทั่วบนอาหารเลี้ยงเซลล์ และใส่สารที่ใช้เป็น substrate ของเอนไซม์เบต้ากาแลคโตซิเดสที่มีชื่อว่า X-gal ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำตาลกาแลคโตส และสีที่ใช้เป็น indicator ลงในจานอาหารเลี้ยงเชื้อด้วย แล้วจึงเลี้ยงแบคทีเรียลงในจานนั้น และนำไปบ่มที่อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 16 ชั่วโมง ถ้าแบคทีเรียสามารถสร้างเอนไซม์อยู่ในจานอาหาร X-gal ก็จะถูกย่อย เราจะเห็นโคโลนีของแบคทีเรียที่โตขึ้นมาเป็นสีฟ้า เนื่องมาจากสีที่เป็น indicator แต่ถ้าแบคทีเรียไม่สามารถสร้างเอนไซม์ เราจะเห็นเป็นโคโลนีสีขาว อันเนื่องมาจากยีน lacZ ถูกสอดแทรกด้วยยีนที่เราสนใจ ทำให้ยีน lacZ ถูกทำลาย ก็จะไม่มีการย่อย X-gal ทำให้โคโลนีที่ได้ไม่ปรากฏสีฟ้า เราจะเห็นโคโลนีเป็นสีขาวขุ่น แสดงว่าการทดลองในการสร้าง DNA สายผสมของนักเรียนประสบความสำเร็จ ซึ่งขั้นตอนต่อจากนั้นก็คือการเพิ่มปริมาณแบคทีเรียที่มี DNA สายผสมที่เราต้องการ โดยนำโคโลนีนั้นไปเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเซลล์แบคทีเรีย ต่อจากนั้นทำให้เซลล์แบคทีเรียแตกออก และนำ DNA สายผสมออกมาจากเซลล์แบคทีเรีย และนำไปผ่านขั้นตอนในการทำให้บริสุทธิ์
เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะได้ DNA สายผสม พร้อมที่จะนำเข้าสู่เซลล์ของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้ได้ลักษณะตามที่เราต้องการค่ะ